โอเคครับขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พวกผมนาย ZeGameTV อีกเช่นเคยครับ หลังจากที่ผม stream สดไปอ่ะ ผมลอง login Facebook ใช่ไหมแต่สิ่งที่ผมขับได้อ่ะ มันได้อันเก่ากลับมาครับ นี่ครับ โอ้โห ที่ผมเล่นไว้ เพื่อน100 กว่าคนนี่ โอ้โห สุดยอดเลย ที่สำคัญ skin นะ skill หรือ skin ไม่รู้ นี่ครับผมได้กลับมาเยอะเลยครับ เวล15จิโก้ด้วยนะ ดูด้วยครับ นี่ครับไม่มีโปรแน่นอนครับ บอกแล้วไม่มีโปรแน่นอนครับ นี่ครับเล่นเองโดยอัตโนมัติครับ นี่ครับ ตรงนี้ผมจะมาทำภารกิจดีกว่า โชว์ของกันหน่อยแล้วกัน พี่โปรหรือเปล่า ไม่โปรครับดูครับ เอาที่มีแล้วกัน อันนี้ นี่ดู สุดยอดเลยนะนี่ โถเยอะแยะไปหมดนี่ โถไม่โปรครับไม่โปร ดูก็รู้ครับว่าไม่โปร จะโปรยังไงครับ แหมผม จัดไว้หมดอ่ะ ครบมืออ่ะ เนี่ย โถโถ เนี่ย ผมเคยโม้ไว้เยอะว่าผมเคยมี และชื่อเก่าผมมันหาย นี่เลยเนี่ย ปืนแก๊ส ปืนถังแก๊ส ปืนกลนี้ มีหมด นี่ โอ้โห ใครว่าผมกาก แต่ stream สดของวันของครั้งต่อไปเดี๋ยวเรารู้กัน วันนี้ผมจะทำภารกิจเอเลี่ยนแล้วกัน นี่ ส่งได้ นี่มีรถ2คันด้วย เครื่องบินนะ นี่เครื่องบินก็มีส่งได้นี่ นี่รถก็มีบาร์เลยเนี่ย นี่ โถโถ มอไซค์ไหม มอไซค์มี2-3คัน นี่มีวิบาก นี่ แล้วก็คันนี้หน่อย นี่โถโถ เดดล็อก มีหมด หน้ากาก หมวกนี่ผมใช้ตัวตลกอยู่ เยอะแยะไปหมด นี่ ถามหน่อย ผมมีตังค์อยู่ 79,000 อ่ะ พานะผมอยู่ตรงนี้ เห็นไหม นี่ภารกิจ ก่อนที่จะมีภารกิจ เดี๋ยวดูนะ ผมมีได้อีก ผมมีอสังหาริมทรัพย์ นี่ รับตังค์ได้เรื่อยๆ นี่เก็บหมด ทีเดียว 200,000 นิดเดียวครับ บอกเลยว่า ง่ายนิดเดียว โถเอ้ย ชิวๆ นี่ผมมาอยู่ที่อสังหาริมทรัพย์ผม เดี๋ยวลงก่อน เดี๋ยวลงก่อน ดูเช็คปืนก่อน โอ้โห พร้อมสู้กับซอมบี้อ่ะ ไอ้ UFO มา โม้เยอะแล้ว ทำภารกิจ UFO ให้ผ่านเลยแล้วกัน โอเค อุ้ย โอ้โหรถแม่งแรงสัตว์อ่ะ ทำภารกิจนี้ภารกิจเดียวให้ผ่านไปเลย แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าผ่านเลยนะ คือมันเล่นเก็บเรื่อยๆอ่ะ หาจริงๆ ก็ไม่อยากจะเล่นนะภารกิจนี้ มันไม่มีที่สิ้นสุดหรอ ภารกิจนี้มันไม่มีที่สิ้นสุดนะ คือมันเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วเก็บหัวกะโหลกไปแลก คือเก็บชีวิตที่ฆ่าเอเลี่ยนได้เพื่อไปแลกของอ่ะ บอกเลยครับ ไม่ใช่ของคนอื่นครับ ของผมเองครับ อูรถแรงจัด แรงจัด เบรกไม่อยู่อ่ะ อุ้ยแรงจัด รถเขาแรงจัด ขออวดหน่อยเถอะ โอ้โห แม่งโคตรแรงเลยว่ะ ต้องลงมาจัดเองวะ นี่ต้องลงมาจัดเอง โถ่เอ้ย นี่ โถง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก เอ้า จบเว็บนี้แล้วเหรอ เอ้า เว็บถัดไป ไม่จบง่ายอ่ะ จบแล้ว เอ้า มาแล้ว มาแล้ว อ๋อ น่าจะมีที่สิ้นสุดอยู่นะ มันมีทั้งหมด5เว็บ มันไลแล้วไง เก็บก่อน เก็บก่อน เอาหมด โอ้ปืนนี้ไม่ทันทำกินว่ะ ตายซะก่อน เฮ้ย ปืนนี้แรงอยู่ แรงอยู่ แรงสู้ปืนกลไม่ได้ว่ะ สู้ปืนกลไม่ได้ว่ะ แม่งปืนกลหมดไปวะ โอเค ขอภารกิจมันเสร็จไป เป็นทีละอย่าง โอ้ยชิบหาย เดี๋ยว โอ้ทีละอย่างเฮียปืนนี้ก็หมด โอเค จบเว็บนี้แล้วเหรอ เว็บ3มา โหแม่งอึดขึ้นว่ะ โอ้ โหแม่งเหมือนแค่โอ้โห โอ้โห แม่งต้องใช้รถว่ะ ติดอาวุธอ่ะ ชุบ อยู่ในรถจะถูกแล้วปะโถ เป็นไงล่ะ ความจริงรถนี่ ภาระเนี่ย ยิงถูกปะวะ นี่เหยียบแม่งให้ด้วย อุ้ยแม่งมียานว่ะ ต้องทีละอย่าง นี่เว็บนี้จบช้าเลย แม่งเปลืองอาวุธชิบหาย สำเภาเลยกัน เราน่าจะปล้นรถมันได้นะ ที่ออกไม่ได้นี่หว่า มั่วหมดแหละตอนนี้ ปืนหมดอีกชิบหายอ่ะ โอ้ย ชิบหายอ่ะปืนหมดปืนหมด หมดเวลาเหรอ เอ้า โอ้ยยังฆ่าไม่สำเร็จเลยหมดเวลาเหรอ อะไรวะ โอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับภารกิจมันหมดแค่นี้อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวรอครั้งต่อไปแล้วกันถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาก่อนครับบ๊ายบายครับผม